สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Xbar42 นะครับผมก็มาอยู่กับ Ghost Soul M คนงบน้อยนะครับ ก็เป็น ตัวละครที่แบบ ตามชื่อครับคืองบมันน้อยครับเราไม่ได้เติมอะไรมากมายครับแล้วก็พยายามหาตังค์ในเกมนะครับเช่นขายพวกผนึกวิญญาณอะไรเงี้ยนะครับได้ขั้นหนึ่งขั้นสอง อะไรนะไม่ใช่ขั้นหนึ่งขั้นสองดิ ก็เรียกอะไรขั้น10เปล่าวะ10 9 8 7 6อะไรเงี้ยนะครับเอาไปขายนะครับผมก็ เอาส่วนนั้นนะครับมาพยายามเก็บมาเพื่อทำของอะไรเงี้ยครับ นะครับแล้วก็เล่นหลายตัวนะครับผมเพื่อที่จะเอาตังค์ในเกมนะครับมาใช้ในการ ทำตัวอย่างเงี้ยนะก็จะช่วยให้ เราเนี่ย มีเขาเรียกอะไร มีเงินในเกมนะครับพัฒนาตัวเราได้มากขึ้นนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ก็ปกติเนี่ยผมก็ทำงานนะครับ จันทร์ถึงศุกร์ที่จริงๆไปเช้ากับเย็นนู่นแหละเกมคงไม่ได้มานั่งเล่นโทรศัพท์อยู่หรอกครับ นะครับ ก็เปิดทั้งวันนะครับเปิดทิ้งไว้ที่บ้านนะครับทั้งวันกับคอม เปิดอยู่3เครื่องนะครับผมนะหลายจอเลย นะครับเฉพาะโค้ดก็ประมาณ18จอนะครับ เป็นตัวฟาร์มประมาณ17นะครับแล้วก็มีตัวหลักตัวนี้นะครับ ตัวหนึ่งครับแล้วก็รวมเป็น18จอนะครับซึ่ง ทุกตัวก็ต้อง เติมแน่นอนแล้วแพ็คหนึ่งก็คือ129บาท เพื่อจะเปิดซื้อขายนะครับผมแล้วก็ ตัวของ อะไรนะ ตัวของสัตว์เลี้ยงนะครับก็เนี่ยครับมีการโยก M นะครับจากตัวหลักตัวรองอะไรเงี้ยโยกกันไปโยกกันมานะครับรวมกันเพื่อเอาไปซื้อพวกสัตว์เลี้ยงหรือว่า พูด สัตว์รองนะครับให้กับ ตัวไก่นะครับผม ทำนองนี้นะครับผมก็ ช่วงนี้ก็ซื้อครบแล้วนะครับก็ ถึงเวลาตอบแทนตัวหลักนะครับก็คือ ได้เซต อัศวินขาว2เซตนะครับ2ชิ้นนะครับผม ได้หลังกับ อาวุธมาก็เดี๋ยวอีกสัก แป๊บ ไม่เกินปีใหม่ก็น่าจะได้หมวกกับเสื้อนะครับเพราะ ตัวหลักผมก็จะครบชุดพอดีนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมถามว่าคุ้มค่าไฟไหมไม่คุ้มครับแต่ว่าใจรักก็เลย คือแบบ เล่นเยอะอะไรเงี้ยหา M อะไรเงี้ยครับก็ของทุกชิ้นก็อาจจะบวกตังอะไรเงี้ยครับ บวกตังทุกชิ้นบวกแม่นยำกับบวกตังนะเน้นบวกแม่นยำกับบวกตังนะครับไอ้พวกแบบ แหวนอะไรเงี้ยพวกแหวนพวกต่างหูพวกสร้อยอะไรเนี้ยเข็มขัดอะไรก็เน้นบวก แม่นยำนะครับแล้วก็บวกตังนะครับให้ได้เยอะที่สุดนะครับเพื่อ มันจะได้รีด เงินในเกม นะครับมาถ่ายให้ตัวหลักของเรานะครับผม ประมาณนี้นะครับ ก็ตัวนี้สังเกตว่า damage มันเบาๆนะครับ ตอนไม่ได้ buff เนี่ยโอ้โห เบาชิบเป่งนะครับ ประมาณ 300,000 330,000นะ พอ buff ขึ้นมาอีกประมาณ100,000เป็น 440,000นะครับ 450,000นะครับผม ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ตีก็อาจจะมีมิดบ้างนิดๆนะครับ ก็ ยังดูไม่ค่อยขัดใจเท่าไหร่นะครับผม damage ก็ถือว่าไม่ได้แรงอะไรเลยนะครับ แค่พอที่จะจบมอนได้โดยใช้ skill ประมาณ2 skill นะครับ ถึง3 skill นะ ถ้าติด cri ก็อาจจะจบอยู่ที่2 skill นะครับ แต่ถ้าแบบมันไม่ติด cri เนี่ยก็อาจจะ3 skill นะ ซึ่ง มันคุ้มไหมกับ การจ่าย skill ไปก็ โอเคอยู่นะผมว่า ถ้าเราไปได้ตี้ที่มันแบบว่ามี คนที่มันจบมอนไวเนี่ยก็อาจจะไวกว่านี้นะ อันนี้ผมตี้กับตัวของผมเองนะครับ อีก2ตัวนะครับผม ตอนนี้อยู่ อะไรนะ โกลัก map ส่วนลับ1นะครับ ซึ่ง map มันแคบนะครับ ก็ตี้ละ3คนนะครับ ก็อาจจะตี้ละ3ตัว ก็อาจจะแบบ ไม่ได้หวือหวามาก แล้วก็ จบมอนไม่ได้ไวมาก เพราะว่าทุกตัวคือมันเหมือนกันหมดนะครับ 1คือใช้ของฟรีเวล70นะครับ ก็คือทวนกับชุดใช่ไหม แล้วก็ไอ้พวกแหวนอะไรเนี้ยก็ไปหาให้ครบ3ชิ้น 3 ชิ้นนะครับ เพื่อเอา status ในการบวก damage นั่นเองนะครับผม ซึ่งผมมองว่าน่าจะใช้จนยาวๆถึง 90 เลยทั้งตัวนี้แล้วก็ตัวไก่ตัวฟาร์มก็เหมือนกันนะครับ แต่แตกต่างกันที่การอัพ skill กับ status นิดนึงนะครับ ตัวผมเนี่ยตอนเวล 80 เนี่ยนะครับ ผมสุ่มได้บอสหนูนะครับ ดังนั้นมันจะบวก con มา 40 นะครับ ผมจะดูค่า con ก่อนนะ พอมันบวกมา 40 ปุ๊บ ผมก็ลง con ไปแค่ 120 นะครับ ลง con ไปแค่ 120 ที่เหลือลง DEX หมดนะครับ รวมถึงฝึกฝนก็ลง DEX นะครับ ก็ damage ก็ โอเคอยู่นะ ไม่ได้ขี้เหร่อะไร แต่ก็ อาจจะช้าไปสำหรับบางคนนะครับ มันมีมิดด้วยแหละ มันก็เลยดูช้านะครับผม ส่วน skill นะครับ ผมก็อาจจะอัพไม่เหมือนคนอื่น เพราะว่า skill ผมเน้นแบบออกไวอะแล้วก็โดนมอนชัวร์ๆนะครับ โดย skill นะครับ ก็อัพทั่วไปเลย เช่น skill ทั่วไปก็อัพ เต็มทุกอันอยู่แล้วอันนี้นะครับ ขั้นหนึ่งผมอัพอันนี้ครับ ประทับตาโลหิตอัพเต็มนะครับ แล้วก็ แพฮาวาเวล65 65เปล่าวะจำไม่ได้นะครับนี่แหละ skill เนี่ยครับ ที่มันเป็นการ buff ธาตุครับนะครับ ก็ buff กันธาตุนั่นนู่นนี่ buff กันนะครับ ก็อัพ เต็มนะครับมันได้เพิ่ม cri ด้วยนะผมเป็น แทฮาวา มันได้ cri ด้วยนะครับ แล้วก็ หอกก็ผมอัพอยู่แค่4 skill ครับหนึ่งก็คือเชี่ยวชาญหอกเป็น passive นะครับอัพเต็มอยู่แล้วนะครับหอกผ่าโลกันอย่างนี้ผมอัพไว้1ก่อนนะครับ โลหิตพิฆาตแล้วก็หอกสยบตรงนี้อัพเต็มนะครับโลหิตพิฆาตกับหอกสยบเนี่ยผมอัพเต็มนะครับ เราจะมี ข้อดีอยู่ของโลหิตพิฆาตเพราะว่ามันทำให้ศัตรูเนี่ยถอยออกไปนะครับ skill ก็จ่ายไว้ด้วยนะแบบปึ้งเดียว มอนก็แบบ ถอยหลังไปเลยอย่างเงี้ยนะครับไม่ได้ไปดวลกับใครนะไอเนี้ยนะครับ ต่อไปฝ่ายนะครับก็โดด2ชั้นนะครับ อัพอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ skill ทั่วไปผมอัพ ไอหอกแสงนะครับ อัพไป1นะครับแล้วก็ ตัวของ skill หอกของคลาส2นะครับอัพ เงาแสงปิดชีพนะครับผมอัพตอนนี้กำลังเร่งอัพอยู่นะครับให้เต็ม20นะครับ แล้วผมอัพมังกรกระจายแสงนะครับอันนี้อัพเต็มนะเพราะว่ามันติดมืดบอดนะครับ 60% นะครับ แล้วก็หอกแสงเจิดจ้าตัวนี้อัพ20นะครับ skill มันค่อนข้างกว้างแล้วก็ไกลนะครับผมตัวนี้นะครับอัพ เต็ม20นะครับผม skill จุตินะครับเวล80นะครับอัพแสงแกร่งดุจ หินผานะครับอัพ10นะครับผมอัพเต็มนะครับแล้วก็อัพ ไอปานต่อเนื่องเนี่ยผมอัพไป1นะครับแต่ว่าบางคนอาจจะไม่อัพก็ได้นะครับมันไม่ได้จำเป็นนะครับผม อ่ะประมาณนี้สำหรับใครที่เป็นสายฟาร์มได้สาย PVP ไม่ต้องอัพก็ได้นะ skill เนี้ยนะครับไปอัพไปอื่นดีกว่านะครับ ประมาณนี้ skill ก็ มันจะจ่ายค่อนข้างไวครับปึ้งปึ้งปึ้ง จ่ายปุ๊บเปลี่ยน skill จ่ายจ่ายจ่ายต่อเลยโดยไม่ต้องมายืนไล่นะครับซึ่งมันช้านะครับผมโดยเฉพาะ skill ไหนแล้ววะ ไม่ค่อยโดนอ่ะผมว่าไอเนี่ย ขั้น2 skill สุดท้ายเนี่ย skill หอกแสงดาวตกเนี่ยครับมันแรงไหมมันแรงนะ แต่ปัญหาคือ มันไม่โดนมอนครับยิ่งเป็นมอนที่แบบ บันไดอะไรเงี้ยมันไม่โดนอ่ะ นะครับหลายครั้งด้วยมันวืดเหมือนกับว่าเราจ่าย skill ไปฟรีๆอย่างเงี้ยก็เลยแบบเอาแบบนี้ก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวถ้าแบบ ผมเห็นของเพื่อนเล่นอยู่นะ ถ้ามัน ไป map อื่นแล้วมันโดนมอนเยอะๆอะไรก็อาจจะอัพก็ได้นะเพราะว่าหลังๆมันเวลมันอาจจะขึ้นช้ากว่านี้ มันต้องแช่ map อ่ะ ก็อาจจะอัพ ก็ได้นะครับแล้วพอผมมานั่งนึกพอเราไปแบบ บันไดอะไรเงี้ยผมว่า บันไดมอนมันแบบ ไม่น่าจะโดน skill นั้นอะ ไม่น่าจะโดนนะเพราะตอนนี้ก็วืดมากเลยก่อนหน้านี้คือมันวืดมากๆครับก็เลยแบบไม่อัพดีกว่าเอา skill ที่มันจ่ายตรงหน้าเลยครับมอนอยู่ตรงหน้าคือจ่ายตรงหน้าเลยคือโดนแน่นอนดีกว่านะครับคือมันชัวร์ๆว่าโดนนะครับผมประมาณนี้นะครับผม stack นะครับก็เต็มที่มันจะวิ่งอยู่สักประมาณ3นะครับ 3นะมันไม่ถึง4หรอกเพราะว่าการเรียง skill ผมอะมัน เรียงไงวะเดี๋ยวนะ ตัวเนี้ย เนี่ย ผมจะจ่าย skill สะสมไป4นะครับซึ่งมัน โอกาสเปอร์เซ็นต์ที่มันจะได้เต็มเนี่ยมีไหมไม่มี นะครับ มีแต่มันน้อยมากนะเต็มที่ก็3อ่ะแล้วก็ถึงจะปล่อยออกมานะปล่อยเป็น skill ปล่อยแล้วก็สะสมแล้วก็ไปปล่อยอีกทีนึงแล้วก็วนอย่างเงี้ยวน loop อย่างเงี้ยนะครับซึ่ง มันก็อาจจะ จะบอกไงมันก็อาจจะไม่ได้แบบ stack ของ skill ก็อาจจะไม่ได้เต็ม4หลอดนะครับได้แค่3หลอดก็แบบ ก็เต็มที่แล้วนะครับก็ สังเกตว่ามันรัวดีนะผมว่านะ แต่ก็อาจจะดูไกด์คนอื่นไปก่อนนะครับใครที่เล่นเป็นตัวฟาร์มก็อาจจะทำแบบผมก็ได้นะมันก็รัวดีนะครับไปหาของแม่นใส่หาของที่บวก damage ของบวก สาย DEX สาย Strength ใส่นะครับไปหาของกันใส่แล้วก็อาจจะเล่นแล้วแต่สายเลยเช่นหาของกันล้วนหมดเลยแต่ status เราอัพ DEX หรืออัพ Strength ล้วนอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ ก็ ถือว่าเป็นไกด์ตัวหนึ่งที่ เอามาแชร์ก็แล้วกันครับคนที่งบน้อยจริงๆนะครับอันนี้ก็คือคนที่แบบ มีเครื่องบอทนะครับก็ เรื่อยๆนะครับไม่ได้รีบอะไรนะครับตอนนี้เวล86แล้วก็เร่งอยู่ว่าจะทันหรือเปล่าเวล90นะครับก่อนที่ไอ้ยันคูณ300มันจะหมดนะครับผมเพราะว่าไม่เติมทั้งสิ้นนะครับแค่เล่นเอาแบบบรรยากาศเฉยๆนะครับตอนเด็กๆแค่นั้นนะครับผม แค่นี้ก็เมียด่าแล้วครับเล่นเนี่ยนะครับ อย่างอื่นนะครับ อย่างอื่นก็เป็นของสมใส่ผมดูดิ ไหนวะ ของก็เนี่ยครับเนี่ยเป็นอาวุธนะครับกับลังเห็นไหมครับอาวุธกับลัง เป็นแฟชั่นอาวุธกับลังตอนนี้เดี๋ยวผมว่าน่าจะประมาณสิ้นเดือนช่วงปีใหม่ผมก็น่าจะได้ชุดกับหมวกครับมันจะครบชุดพอดีตอนนี้ผมใส่บิกินี่ ไอ้พวกแฟชั่นอะไรเงี้ยก็ลองไปหาซื้อกันได้เพราะว่าราคามันถูกนะครับไอ้แฟชั่นที่มันสุ่มมาจากกล่องอะราคาของมันถูกนะครับผมแล้วก็เราไปหาที่มันบวกแบบ stat ค่อนข้างดีครับเช่นบวก DEX 8อะไรเงี้ยไม่ต้องเน้นสวยก่อนครับเอาบวก DEX 8แล้วก็ บวกถ้าเป็นหมวกก็บวก Strength 8 Strength 7อันนี้บวกชุดก็เป็นบวก DEX 7 DEX 8อะไรเงี้ยก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับแล้วก็ ไอ้นี่สำคัญเลยครับไอ้นี่อะไรนะที่คาดผมอะนะครับ บวกอะไรครับ บวก EXP 5% โอ้โคตรดีนะครับผมโคตรดีเลยนะครับผม ก็ถือว่า เป็นอีกชิ้นหนึ่งที่ต้องหามาเก็บไว้ครับไม่ต้องเอาสวยก่อนนะครับเราเน้นเอาแบบ save งบที่สุดครับเพราะว่าบวก 5% ผมซื้อมาตอนนั้น M นึงมั้ง หรือไม่ถึงมั้ง จำไม่ได้เหมือนกันนะครับนะ แล้วก็ไอ้พวกเนี้ยผมเติมมาตั้งแต่แรกนะครับมันก็เลยแบบ นั้นหน่อยนะครับ แต่ถ้าใครซื้อตอนนี้ก็น่าจะณวันนี้นะ วันที่15 ธันวาคม 2568 เนี่ย น่าจะชิ้นละประมาณ 6M นะครับนะ status ก็ไม่ได้ดีหรอก เพราะว่าถ้าเราเติมเองแล้วมันสุ่มไง status แม่งก็เหี้ยเหี้ย อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ นี้ พวกแหวนอะไรเนี่ยนี่ผมใส่ยังไม่ครบ2เซตนะ เพราะว่า ทำหลายตัวไง ลืม นะครับ ลืม แต่ก็โอเคครับ เดี๋ยวค่อยมาทำต่อประมาณนี้นะครับผมก็ฝากร้านไว้กันครับ Xbar42 ครับผม ก็บริการ คอมนะครับ DDC ครับ เช่าเครื่องทั้งตัวนะครับ ในการที่จะบอทเกม Ghost หรือเกมอื่นก็แล้วแต่ครับยูกัง โมบาย Roblox อะไรวะ ไอเกมทั่วไปอ่ะไอเกม Ragnarok ออนไลน์ PC ก็ได้นะครับ หรือว่าเกมแลนออนไลน์ก็ได้นะครับนะ ก็ดูแลอย่างดีนะครับ มีหลายสเปคให้เลือกครับ ราคาถูกมากครับ เริ่มต้นแค่ 30 บาทเท่านั้นนะครับผม ถ้าเป็นซีออนเนี่ยเริ่มต้นที่ 80 บาทเท่านั้นครับ ได้ 16 core 32 thread เลยนะครับ ถ้าเพิ่มตังค์มาหน่อยก็มีอะไรนะ 90 บาทก็เป็น 18 core 100 ก็ 20 core นะครับ ก็ลองสอบถามกันได้นะครับผมใครที่แบบอยากจะเปิด Ghost สัก 12 จออะไรเงี้ยไหวนะครับผมแต่อาจจะต้องตั้งให้มันต่ำๆเลยนะ เหมือนผมเนี่ย ภาพแม่งแตกไอ้เหี้ย แต่ก็ มันก็ฟาร์มได้นะ มันฟาร์มทั้งวันเลยนะครับ อันนี้ผมเปิดแค่ core เดียวเองแล้วก็แรม4นะครับ แล้วก็ฟาร์มทั้งวันเรื่อยๆของมันนะครับ ไม่มีเด้งดำอะไรเงี้ยนะครับผมประมาณนี้ครับผม ใครสนใจนะครับ ก็สามารถเช่าได้นะครับ DDC นะครับผม ส่วนใครที่อยากเช่าเป็นจอ OSlink นะครับ ก็มีบริการเช่นกันนะครับ ทุกเกมเลยนะครับยูกัง Ghost มือถือ นะครับ หรือเกมที่ใช้ สคริปต์ในการรันนะครับ อย่างเช่น Roblox อะไรเงี้ย ผ่าน OSlink นะครับ ถูกมากครับ เพียงเดือนละ 250 บาทนะครับ ได้เปิดให้ 2 core นะครับแรม4นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ พยายามที่จะไม่ให้ lag นะครับ แล้วก็เล่นได้เรื่อยๆนะครับผม แต่ก็พอมันเป็นการคุมผ่านเครือข่ายครับ ก็อาจจะมีการหน่วงหน่วงหน่อยๆนะครับ ถ้าใครแบบ เหมือนเล่น Ghost อ่ะ ถ้าใครเอาไปลงสงครามอ่ะก็อาจจะไม่เหมาะนะ แต่ถ้าเราเปิด save โทรศัพท์เราเปิดฟาร์มเนี่ยสบายเลยครับ แล้วก็ค่อยเปลี่ยนจาก เครื่องอะไรนะ OS ที่เช่าเนี่ยตอนเราลงสงครามอะไรใช่ไหมแล้วก็ใช้มือถือเราเนี่ยแหละในการเล่นลงสงคราม เราลงสงครามเสร็จก็สลับมาบอทต่อกับเครื่องที่เราเช่าไว้กับ OSlink เราเช่าไว้ ซึ่งมัน ราคามันถูกมากครับประหยัดมากแล้วก็ save มือถือของเราได้ด้วยนะครับฝากร้านไว้ด้วยครับ Xbar42 นะครับ ติดต่อผ่าน description ข้างล่างนะครับผม ก็ฝากไว้ก่อนครับกับ คลิปนี้ครับ คนงบน้อย Ghost ออนไลน์คนงบน้อยครับ Ghost Soul M คนงบน้อยนะครับผมประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ